สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้นวันนี้มาเปิดตัวกันที่เฟิร์นนะคะ เฟิร์นชายผ้านะคะ สีสวยเลยนะคะ กระถางละ180 บาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มากันที่เบญจมาศเงินนะคะเบญจมาศเงิน เบญจมาศเงินอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ จบจากเฟิร์นชายผ้าแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ ม้าลายด่างขาวนะคะม้าลายด่างขาวม้าลายด่างขาว ส่งต่อที่กระถางละ80 บาทนะคะ80 บาทส่วนน้ำตานางฟ้านะคะน้ำตานางฟ้ากระถางละ120 บาทนะคะ อันนี้คือฟอร์มต้นใหญ่ของน้ำตานางฟ้านะคะค่ะแล้วก็มากันที่ทองอำพันนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน สีเหลืองอร่ามนะคะเหลืองอร่ามงามตาเลยนะคะฟอร์มน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ ฟอร์มน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้วแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่480 บาทส่งฟรีนะคะลูกค้า อันนี้เป็นเน็กไทนะคะเน็กไท baby เน็กไทนะคะ baby เน็กไทอยู่ในกระถาง3 นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่อที่120 บาทนะคะ baby เน็กไทค่ะ นี่นะคะฟอร์มแม่นะคะอยู่ในกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะคะฟอร์มแม่ เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็มาต่อกันที่ไม้สะสมนะคะอีกตัวเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นกุหลาบหินนะคะกุหลาบหินในกระถาง3 นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่35 บาทนะคะลูกค้า35 บาท เดี๋ยวเปลี่ยนกระถาง5 นิ้วแล้วมันจะขึ้นราคานะคะลูกค้ารีบ F นะคะ35 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสายใยรักสีชมพูแบบนี้นะคะ สีชมพูแบบนี้น้องอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ กระถางละ60 บาทนะคะกระถางละ60 บาท กระถางละ60 บาทนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็นกุหลาบหิน ไข่นกกระทานะคะ ลายนกกระทานะคะ ลายไข่นกกระทาแบบนี้นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่80 บาทค่ะ ตัวนี้ส่งต่ออยู่ที่90 บาทนะคะ แล้วก็วิกตอเรียยังราคาเดิมนะคะ200 บาทนะคะ200 บาทสำหรับอันนี้ก็ยังราคาเดิมนะคะ100 บาทค่ะ100 บาท สายใยรักนะคะ สายใยรักหน่อใหม่ใบกำลังจะกลางแล้วนะคะ นี่หน่อใหม่ใบกำลังจะกลางออกมาแล้วนะคะ สายใยรักส่งต่ออยู่ที่ สายใยรักส่งต่ออยู่ที่70 บาทนะคะ70 บาท แล้วก็ กวักมรกตสีดำนะคะ120 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นวาสนาหาบเงินหาบทองนะคะ หรือว่าวาสนาพันมือตัวด่างนะคะ150 บาทนะคะ แล้วก็ นะคะวางกระถางขวางทางตัวเองค่ะเข้าไม่ได้ ตัวนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ250 บาทนะคะลูกค้า นี่น่ารักมากเลยนะคะ250 บาทนะคะ ตัวนี้ส่งทั้งกระถางนะคะ เราจะส่งตะกร้าเล็กๆไปให้นะคะ ตัวนี้150 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะใส่กระถางดินเผานะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่100 บาทนะคะ ดอกกำลังมานะคะลูกค้า แต่แม่ค้าคิดได้แล้วค่ะว่าน่าจะส่งกระถางที่เป็นน่าจะดินเผาน่าจะส่งตะกร้าได้ค่ะ เพราะว่าคิดว่าคงจะไม่แตกนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เป็น เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ ฟอร์มไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าได้มาค่อนข้างจะแพงนะคะ ตัวนี้คือ ว่านน้ำทองนะคะว่านน้ำทอง แม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ80 บาทนะคะฟอร์มไม่สวยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ตัวนี้นะคะ35 บาทค่ะ แล้วก็ สำหรับอันนี้นะคะ50 บาทนะคะ50 บาท ตัวนี้เป็นโพแดงแคะนะคะโพแดงแคะ ตัวนี้ก็50 บาทนะคะ อันนี้ จะบอกว่าดอกเขาสวยนะคะอันนี้ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกจะออกสีชมพูนะคะดอกกำลังมานะคะ จะเป็น นาคราชราชินีหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าดอกสวยค่ะ ถ้าอยู่แดดจัดนะคะ เขาจะไม่มีใบนะคะแต่ถ้าเขาอยู่ค่อนข้างที่จะออกร่มนิดนึงใบเขาจะออกแบบนี้นะคะ50 บาทนะคะ50 บาทไม้สะสมนะคะเล็กๆค่ะ อันนี้ก็250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีค่ะ250 บาทส่งฟรี ตัวนี้50 บาทนะคะ อันนี้ก็50 บาทนะคะ อันนี้150 บาทค่ะ150 บาท ตัวนี้100 บาทนะคะ ริบบิ้นชาลีสีชมพูนะคะฟอร์มพุ่มแบบนี้นะคะ80 บาทค่ะ สำหรับอันนี้กระถางละ480 บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวนะคะที่ไม่เอ่ยชื่อนะบอกตรงๆว่าลืมค่ะ ปกติก็ ไลฟ์ทุกวันค่ะแต่ก็ลืม ไลฟ์ทุกวันลืมทุกวันริบบิ้นชาลีสีชมพู นึกออกแล้วค่ะทองอำพัน <laughs> ทองอำพันแล้วก็ ไปกันที่ ตัวนี้ ฤาษีผสมค่ะ เอาจริงๆบางทีที่หยุดนิดนึงนี่คือหยุดนึกชื่อนะคะตัวนี้จะเป็น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ100 บาทนะคะลูกค้า100 บาท ฤาษีผสม50 บาทค่ะ ตัวนี้ติดจองนะคะรอส่งค่ะพอดีแม่ค้าแพ็คไม่ทันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น รวยทรัพย์สีทองนะคะฟอร์มนี้อยู่ที่ ฟอร์มนี้แม่ค้าปล่อยที่300 บาทนะคะ300 บาท300 บาท แล้วก็ ก้านส้มติดจองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกันที่ไม้สะสมน่ารักน่ารักอีกตัวหนึ่งนะคะอยากแนะนำลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ ชอบเฟิร์นนะคะสะสมเฟิร์น นี่ค่ะ เฟิร์นสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ จริงๆเขาก็บอกชื่อมานะคะว่าเป็นเฟิร์นอะไรแต่แม่ค้าลืมค่ะเดี๋ยวเอาลูกค้าแคปหน้าจอมาเดี๋ยวแม่ค้าจะหาชื่อให้นะคะ ต้องขออภัยอีกรอบนึงค่ะลืมจริงๆค่ะ จำได้ว่าจะเป็นอะไรขนนกขนนกเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็สวยนะคะ สวยทั้งนั้นเลยค่ะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ60 บาทนะคะกระถางละ60 บาท แล้วก็ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะเฟิร์นตัวนี้นะคะเล็กๆแบบนี้นะคะลูกค้า เล็กแต่น่ารักนะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะแม่ค้าใส่ในกระถางดินเผาค่ะลูกค้า ใส่ในกระถางดินเผานะคะ นี่วางในที่ชื้นๆนะคะวางในที่ชื้นๆค่ะ น่ารักมาก แล้วก็ นี่อยู่ในตะกร้านะคะแม่ค้าใส่ตะกร้าค่ะ เกิดความอยากได้แล้วใช่ไหมคะลูกค้า แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ก็น่ารักค่ะ นี่ ถ้าอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะแม่ค้าขายกระถางละ100 บาทนะคะ แต่ถ้าอยู่ในกระถางแบบนี้ แม่ค้าขายที่60 บาทค่ะ60 บาท สำหรับอันนี้แม่ค้าใส่กระถางดินเผานะคะแม่ค้าใส่กระถางดินเผาไว้ อันนี้ก็ใส่กระถางดินเผาไว้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พรมลายเงินนะคะพรมลายเงินก็ราคาเดียวกันนะคะ60 บาทค่ะ มีว่างอยู่3กระถางนะคะพรมลายเงิน สบายตาค่ะลูกค้าเฟิร์นสีเขียวกับความชุ่มชื้นนะคะสบายตามองแล้วสบายตานะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ ไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะไผ่ฟิลิปปินส์นี่ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะไผ่ฟิลิปปินส์ สำหรับอันนี้แม่ค้าใส่กระถางดินเผานะคะใส่กระถางดินเผา นี่ค่ะ ใส่กระถางดินเผา แล้วก็บีโกเนียนะคะอ๋อเดี๋ยวลืมค่ะลืมบอกราคาค่ะ80 บาทนะคะน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะลืมบอกราคา บางตัวก็ลืมบอกราคานะคะอันนี้เป็นบีโกเนียลำต้นนะคะเป็นบีโกเนียลำต้นดอกสีชมพูน้องอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่70 บาทค่ะแล้วก็ตัวนี้ตีนตุ๊กแกนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่60 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้เหลือ1กระถางนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ60 บาทนะคะ เป็น หางกระรอกค่ะหางกระรอกเลื้อยค่ะ กระรอกเลื้อยแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น บีโกเนียมังกรแดงนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะบีโกเนียมังกรแดง สำหรับในกระถางดินเผาใหญ่ๆแบบนี้ลูกค้าแนะนำลูกค้ามาที่หน้าร้านนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะจะเป็น มูนไลท์นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่700 บาทส่งฟรีนะคะมูนไลท์ อันนี้จะเป็นกุหลาบหินที่แม่ค้าวางใบไว้นะคะ รอกระถาง3 นิ้วมาใส่ค่ะ ราคายังเหมือนเดิมนะคะยางอินเดียด่างขาวนะคะ150 บาทค่ะ ยางอินเดียด่างขาว150 บาทแล้วก็สำหรับ เปเปอร์ใบหัวใจนะคะตัวนี้ก็ขอหน้าร้านนะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ150 บาทนะคะถ้ามาหน้าร้าน สำหรับภูในปลานะคะก็หน้าร้านนะคะ ตัวนี้200 บาทนะคะ ตัวนี้50 บาทนะคะพร้อมลูกไป1ลูกนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะใบมีตำหนินะคะใบมีตำหนิ สำหรับอันนี้อยู่ในกระถางดินเผาในกระถางพลาสติกหมดแล้วนะคะ อันนี้150 บาทค่ะขออนุญาตถอดกระถางอันนี้200 บาทนะคะขออนุญาตถอดกระถางค่ะ แล้วก็บีโกเนียตัวนี้นะคะลูกค้า ขออนุญาตขายหน้าร้านนะคะน้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยแม่ค้าส่งต่อให้ที่300 บาทนะคะ แล้วก็เป็นภูแนบอุราค่ะ100 บาทค่ะ ภูงาช้างนะคะ50 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นภู บาซิล3สีนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่70 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นลิปสติกนะคะลิปสติกน้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ลิปสติกแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฟอร์มน้องยังไม่ฟูเท่าไหร่นะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ100 บาทนะคะลิปสติกกำลังออกดอกเลยนะคะอันนี้คือดอกตูมเขานะคะดอกตูมเขาที่ยังไม่บานนะคะ แต่สำหรับอันนี้คือบานแล้วนะคะบานแล้วค่ะบานแล้วจะประมาณนี้นะคะ อยู่ในฟอร์มกระถาง8นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ100 บาทนะคะลิปสติกค่ะ แล้วก็โฮย่านะคะโฮย่าโฮย่าโฮย่าเกลียวนะคะดอกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะดอกเขาจะสีชมพูแบบนี้นะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ180 บาทนะคะ เปเปอร์แตงโมค่ะเปเปอร์แตงโมน้องอยู่ในตะกร้านะคะตะกร้าแม่ค้าส่งต่อให้ที่250 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเดฟนะคะเดฟใบด่างแบบนี้นะคะใบหัวใจใบด่างนะคะใบเขาแข็งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องอยู่ในกระถางทรงกลม8นิ้วนะคะ ฟอร์มยาวประมาณสัก 70-80 เซนได้นะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ150 บาทนะคะลูกค้า เดฟเดี๋ยวให้ดูลายนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายค่ะลายเขาสวยมากเลยนะคะดูใกล้ๆค่ะลาย นี่ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ150 บาทนะคะ น้องจะอยู่ในตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ แล้วก็มาจบ EP นี้กันที่ ฟิโลเดนดอนหูช้างนะคะฟิโลหูช้างด่างขาวนะคะ มีใบเสีย1ใบนะคะ2ใบนะคะ2ใบแล้วก็ ใบใหม่ออกมากลางแล้วแล้วก็กำลังมีหลอดใหม่ออกมาอีกนะคะกำลังมีหลอดใหม่ออกมาอีกค่ะแม่ค้าส่งต่อให้ที่500 บาทส่งฟรีนะคะ500 บาทส่งฟรีสตรอเบอรี่หูเสือนะคะ50 บาทค่ะ แล้วก็ ใบเลื่อยด่างนะคะ150 บาทค่ะ สำหรับ EP นี้ก็ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป และก็เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สวนของแม่ค้าอยู่ที่ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียน จังหวัดเกวียน ด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถนนราชสีมาโชคชัยค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่ไม่กี่โลเองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ผ่านมานะคะ แวะเข้ามาชมได้ค่ะ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ